ในงานซ่อมโน้ตบุ๊กจุดเสียส่วนใหญ่มักจะเป็นในระบบไฟในภาคจ่ายไฟ เพราะว่ามันจะทำงานหนักนะครับเพราะว่าตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะสร้างภาคจ่ายไฟขึ้นมาภายในตัว จะไม่เหมือนเมนบอร์ด พี ซี นะครับที่นำไฟเลี้ยงจากภายนอกเข้ามาสู่ในบอร์ด สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ Back About ช่วงคุยโม้โอ้อวดนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง หัวข้อในวันนี้ก็คือระบบไฟในเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็เมนบอร์ดตัวอย่างที่เอามาให้ดูวันนี้ก็เป็นของยี่ห้อ Acer นะครับ รุ่น Aspire S สิบสาม นะครับ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยียังอยู่ในยุคใหม่อยู่นะครับ คือยุคปัจจุบันนี้นะครับ ตัวนี้มันจะกินกระแสน้อยนะครับ นี้จะเล่าถึง step ขั้นตอนในการเริ่มซ่อมเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กนะครับ step การซ่อมก็คือลำดับขั้นตอนการตรวจเช็คนะครับ เพื่อจะนำเพื่อที่จะนำข้อมูลจากการตรวจเช็คได้เนี่ยไปทำการวิเคราะห์นะครับในการซ่อมแต่ละอย่างนะครับ อย่างเช่นเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กนะครับฉะนั้นในในบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆนะครับ step ขั้นตอนการซ่อมมันอาจจะไม่ไม่ไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ นี้เราจะพูดถึงเฉพาะตัวเมนบอร์ดของโน้ตบุ๊กนะครับ step การซ่อมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือลำดับแรกเลยนะครับ เราได้บอร์ดหลังจากที่เราแกะตัวเครื่องนำเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับ step แรกก็คือการ visual นะครับ visual ก็คือการซ่อมด้วยสายตานะครับ ก็คือการไปสำรวจไปรอบๆเมนบอร์ดนะครับ ดูความผิดปกติต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแตกหักรอยไหม้หรือว่าคราบออกไซด์อะไรต่างๆนะครับ เอาเข้าจริงๆนะครับ จริงๆ step แรกก็คือน่าน่าจะเป็นการ cleaning ด้วยนะครับ cleaning ก็คือการทำความสะอาดนะครับคืออย่างอย่างที่มีคำเคยพูดกันว่าเออขอให้เครื่องมันสะอาดไว้ก่อนซ่อมได้ไม่ได้นั้นค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือทำความสะอาดก่อนนะครับ อันนี้ก็แต่ผมมาบอกว่า step แรกก็คือการ visual ก็คือการซ่อมด้วยสายตานะครับเพื่อเราพลิกดูว่ามันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นไหมนะครับ อันนี้ก็คือเราจะได้ไม่ต้องไปลงมือทำอะไรที่มันอาจจะต่อเนื่องไปถึงขั้นบานปลายนะครับ ใน step ที่สองของการซ่อมเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กก็คือการเช็คกระแสนะครับ ในการเช็คกระแสเราจะเช็คดูอยู่สองลักษณะด้วยกันก็คือหนึ่งกระแส standby นะครับ แล้วก็กระแส on เครื่องนะครับ กระแส standby ก็คือหลังจากที่เราเสียบแจ็ค ดี ซี เข้าไปแล้ว เราจะดูจังหวะการ on เครื่องนะครับอย่างเช่นกรณีของตัวนี้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ มันกินกระแสน้อยนะครับ รุ่นนี้เขาทำมานะครับ รุ่นรักโลกเขาว่างั้นนะครับ มันจะประหยัดพลังงาน ฉะนั้น ตัว ดี ซี Supply ของผมนะครับ ตัวตัวเนี้ยตัวทศนิยมของมันเนี่ย มันไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันมันกินกระแส standby มันกินน้อยมากนะครับ ต้องเป็นรุ่นที่จุดทศนิยมสามหลัก เราก็จะเห็นว่ามันมีการกินกระแส standby นะครับ แต่เทคนิคการมองอย่างหนึ่งก็คือหลังหลังจากที่เราเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยสังเกตดูตาเราต้องไวปุ๊บนึงมันจะมีการดึงกระแส จังหวะการดึงกระแสสักนิดนึงขึ้นมานั่นน่ะเราก็จะเห็นว่ามันมีการกระแสมีกระแส standby เกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าอย่างกรณีนี้เสียบเข้าไปแล้วเงียบเลยอย่างเงี้ย อันนี้สันนิษฐานไว้ว่าไฟ สิบเก้า โวลต์ไม่ได้ผ่านเข้าไปในบอร์ด หรือว่าผ่านเข้าไปแต่ไม่ผ่าน MOSFET ตัวแรกหรือตัวที่สองเข้าไปในเมนบอร์ดนะครับ อันนี้ก็ยังถือว่าไฟไม่เข้านะครับ อย่างกรณีนี้สำหรับกระแส on เครื่องนั้นเราก็จะรู้ดูว่ามันหลังจากที่ on เครื่องมันกินกระแสแล้วไปหยุดอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็จะวิเคราะห์กันต่อนะครับ step ต่อไปก็คือการวัดโอห์มนะครับ ก็คือวัดความต้านทานของโหลดนะครับ ก็คือเราจะวัดจากพวกขดลวดต่างๆนะครับ เทียบกับกาวนะครับ อย่างเช่นกรณีนี้นะครับ มันไฟสันนิษฐานว่าไฟ สิบเก้า โวลต์ไม่ข้ามเข้าไปในวงจรนะครับ นั้นมันจะมี R shunt อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ผมจะลองลอย R shunt ออกไป แล้วก็จะวัดระหว่างก่อนก่อนเอ่อก็จะวัดระหว่างขั้ว R สองขั้วนะครับ ก็คือลอย R ออกในลักษณะแบบนี้นะครับ วัดความต้านทานเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างสองฝั่งนี้นะครับ เราก็จะเอาค่าที่วัดได้เนี่ยมาคำนวณเอ่อมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือการวัดโอห์มนะครับ step ต่อไปก็คือการวัดไฟนะครับวัดถ้ามีไฟเข้าไปแล้ว แล้วก็วัดไฟ standby นะครับว่ามีไฟจุดไหนทำงานได้จุดไหนทำงานไม่ได้นะครับ ถ้าอย่างขั้นตอนการวัดไฟนะครับ การวัดไฟกับการวัดโอห์มเนี่ยนะครับ ในหน้างานเนี่ยจริงๆเราเราทำขั้นตอนไหนก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของเรานะครับ ใน step การทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วค่าที่ได้จากการเช็คนะครับ เราก็จะนำมาวิเคราะห์อย่างเช่นบอร์ดตัวอย่างตัวนี้ในกรณีนี้ก็คือมันไม่มีการกินกระแสนะครับ บอร์ดไม่มีการกินกระแสก็ฉะนั้นสันนิษฐานว่าไม่มีไฟเข้าไปในเมนบอร์ดก็คืออาจจะ อันนี้สันนิษฐานไว้ว่าไฟไม่ข้าม MOSFET ชุดแรกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวก็จะไปตรวจเช็คทั้งการวัดโอห์มแล้วก็การวัดไฟนะครับ จากการตรวจเช็คในเบื้องต้นนะครับ พบว่าค่าความต้านทานหลังจาก R shunt นะครับ มันมีความต้านทานที่ต่ำมาก ก็แสดงว่าโหลดมันอาจจะช็อตหรือรั่วอยู่นะครับ นั้นก็จะใช้ไฟจาก ดี ซี Supply นะครับ แล้วก็ ป้อนเข้าไปในจุดที่มีค่าความต้านทานต่ำเลยนะครับ แล้วก็ดูการกินกระแสนะครับ ถ้าดูจากคลิปวิดีโอเนี่ย ตัวนี้เราจะเห็นว่ามันกินกระแสถึง ห้า แอมป์นะครับ แล้วก็ voltage ก็ drop ลงไปเยอะนั้น แสดงว่ามีอะไรช็อตอยู่นะครับ นี่เราก็ต้องค้นหาตัวช็อตให้เจอนะครับ แล้วก็เมื่อเราแก้ไขได้แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาวัดไฟตามจุดต่างๆ แล้วก็ test เครื่องดูอีกทีหนึ่งนะครับ
สรุปการตรวจซ่อมของเครื่องนี้นะครับ คือลูกค้าแจ้งเข้ามาว่าอาการไฟไม่เข้านะครับ หลังจากการตรวจเช็คโดย ดี ซี Supply นะครับ พบว่า บอร์ดไม่กินกระแสนะครับ ก็คือสันนิษฐานว่าไฟอาจจะไม่ข้ามเฟสตัวแรกหรือตัวที่สองเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็เช็คแล้วพบว่า ตรง R shunt นะครับ เราวัดความต้านทานเทียบกับกาวนะครับ ปรากฏว่า มันมีความต้านทานที่ต่ำ ต่ำ ต่ำเกินจริงมากๆนะครับ ก็เลยทำการ ลอย R ออกจากวงจรนะครับ แล้วก็วัดฝั่งขาเข้า ฝั่งขาเข้ากับฝั่งขาออก คือคนละฝั่งของ R นะครับ ฝั่งขาเข้าก็คือค่าความต้านทานปกตินะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ค่าความต้านทานต่ำ ต่ำมากนะครับ ทีนี้ก็เลย ทดลองใช้ ดี ซี Supply นะครับ ป้อนไฟเข้าไปในฝั่งที่มีค่าความต้านทานต่ำนะครับ ก็พบว่ามันกินกระแส ห้า แอมป์นะครับ กินสูงไปถึง ห้า แอมป์นั้นสันนิษฐานว่ามันมีการช็อตอย่างรุนแรงอยู่ภายในวงจรนะครับ ดังนั้นก็อีกฝั่งหนึ่งเราก็ไม่ต้องไปยุ่งแล้วนะครับ อีกฝั่งที่ ปกตินะครับ เราก็มาเช็คต่อในฝั่งที่ กินกระแส ห้า แอมป์นะครับ แล้วก็ค้นหาตัวเสียนะครับ ภายในฝั่งนี้นะครับ เมื่อเราตรวจเช็คจนเจอตัวที่เสียนะครับ เมื่อเราเปลี่ยน อะไหล่ไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ เครื่องก็กลับมาใช้งานได้เป็นปกติ นี่ก็คือสรุปขั้นตอนการตรวจเช็คตั้งแต่ต้นจนถึง เอ่อเปิดเครื่องติดนะครับ
ก็จะเห็นว่าหลังจากที่เรา แก้ไขนะครับ ก็คือ เปลี่ยนตัวที่มันช็อตนะครับ ตัวที่เสียออกไป ก็จะเห็นว่าเครื่องมันสามารถ on ได้ปกตินะครับ จะเห็นว่ารุ่นนี้นะครับ ที่อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่ามันคือเขาเรียกว่ารุ่นรักโลกนะครับ ก็คือมันกินกระแสน้อยมาก สังเกตเห็นว่ากระแสขึ้นภาพเนี่ยนะครับ นิดเดียวเองนะครับ จากปกติรุ่นก่อนๆนะครับ มันจะกินกระแสประมาณหนึ่ง หนึ่งแอมป์กว่านะครับ ภาพถึงจะออก อันนี้มันกินแค่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ภาพก็ออกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะพอมีประโยชน์ กับทุกๆท่านบ้างนะครับ เป็นแนวทางในการตรวจซ่อมนะครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้คงพอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ